อ่าก็ก็ปรับตรงนี้นะครับ เอาดินส่วนนี้นะครับ เพราะเนื่องจากว่ามัน ดิน มันเป็นร่องน้ำนะครับ น้ำมาลงตรงนี้มันก็กัดเซาะนะครับทำให้กำแพงนี้จะพังครับ กำแพงนี้ก็ต้องได้ทำให้สวยนะครับ ตัวนี้ เราไปดูฝั่งโน้นนะครับ ทีมงานนะครับทีมงาน เดี๋ยวก็จะเต็มนะครับ เดี๋ยวก็เต็ม เดี๋ยวก็เต็มนะครับเดี๋ยวก็เต็ม มันสูงนะครับ <laughs> ทีแรกนึกว่ามันแค่สองสามรถนะไม่ใช่นะครับ มันไปเข้า ไปเข้าถึงเจ็ดแปดรถแล้ว พื้นที่มันต่ำครับพื้นที่ต่ำ พื้นที่ต่ำมาก